นี่คือมือถือ iPhone 15 นะ ติดตัวระบายความร้อนเข้าไป แล้วตั้งกลางแดดแบบนี้เลย นี่แดดแบบนี้เลยนะครับ ชาร์จแบตเตอรี่เข้าเครื่องตลอดเวลา เพื่อทำให้เครื่องร้อนที่สุดในกลางแดดนะครับ จับเวลานะครับว่าไอตัวระบายความร้อนของ EAKER ตัวนี้นะ ขนาด 27 วัตต์เนี่ยมันจะสามารถสู้แดดร้อนขนาดนี้ได้ไหม ผมเปลี่ยนมาดูไลฟ์นะ กลางแดดเลยอ่ะเพื่อนๆดูแล้วกัน เวลายังคงเดินไปเรื่อยๆนะ ต่อไฟเข้าพัดลมชาร์จมือถือไปด้วย นี่ iPhone 15 นะ ตากแดดเลย จะได้รู้กันไปเลยว่าไม่มีใครมาใช้แบบนี้แน่นอนครับ แต่ผม test ให้ดูเพื่อความสบายใจครับ แสงหน้าจอไม่มี drop ดูไลฟ์สดตลอดเลย นี่ระยะเวลาผ่านมา 30 นาทีเต็มๆเลย คุณภาพการระบายความร้อนของ EAKER กลางแดดแบบนี้เอาอยู่แน่นอน แล้วใครที่เล่นเกม ใครสายถ่ายวิดีโอตัดต่อวิดีโอ หรือใช้งานโทรศัพท์หนักๆ และผมเชื่อว่าไม่หนักเท่าผมวันนี้แน่นอน แต่ EAKER ตัวนี้เอาอยู่นะครับ ใช้งานจริงจังได้เลย ทดสอบให้ขนาดนี้แล้วไม่ต้องสงสัยไม่ต้องมานั่งวัดอุณหภูมิกันนะครับว่าเฮ้ยติดลบเท่านู้นเท่านี้ อันนี้ใช้งานจริงครับเขาก็มี MagSafe สามารถดูดติดแบบนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าเครื่องไหนไม่มี MagSafe เขามีขายึดแบบนี้มาให้ หรือจะเอาแผ่นนี้ไปติดให้มันเป็น MagSafe ก็ทำได้มันมีแถบกาวอยู่ รุ่นนี้เป็นรุ่น Ultra มีไฟ RGB และมีจอบอกอุณหภูมิให้เรามาตรงนี้ ราคาแค่หลักร้อยใครอยากได้เข้าไปเลือกสีดูราคาตรงนี้ได้เลยครับ